คำเตือน จัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกบ่มีหยังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมบ่แม่นผู้พิเศษบ่สามารถรู้ล่วงหน้าว่าหวยสิออกตัวไหนในแต่ละงวด ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้ที่จะโชคดีในงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นมารวบรวมนะครับ สูตรปกสลากเนาะอ่านะครับปกสลากมาถูกทางแล้วนะครับเหลือแค่จะจับให้มันถูกนะครับซึ่งสูตรแรกสูตรนี้ลงไปให้ดูตั้งแต่ในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ นะครับสิบแปดกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นสูตรนะครับสูตรเลขเด่นนะครับของปกสลากซึ่งเข้ามาแล้วสิบสองงวดนะครับสิบสองย้ำว่าสิบสองงวดติด ซึ่งถ้ามาสามตัวเด่นมาสิบสองงวดติดนะครับสองตัวเด่นมาเก้าอ่ามานะครับมาห้างวดติดแล้วนะครับอ่ามาดูกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็คือ งวดที่แล้วอ่าเรายกตัวอย่างในงวดที่แล้ว เนี่ย เราจะนำพยัญชนะสองตัวหน้าแล้วก็สองตัวท้ายนะครับ สองตัวหน้าก็คือกอไก่ รอเรือ สองตัวท้ายก็คือพอสำเภาแล้วก็ยอยักษ์นะครับ นี่แหละครับของสูตรนี้ใช้ได้เรื่อยๆครับช่วงนี้นะครับ เนี่ย นะครับก็คือกอไก่รอเรือ สองตัวท้ายพอสำเภายอยักษ์กอไก่ลำดับที่ศูนย์ หนึ่งรอเรือสามสิบห้า สองตัวท้ายก็จะเป็นสามสิบสองแล้วก็สามสิบสี่ยอยักษ์นะครับ ก็ตามนั้นนะครับซึ่งนำเนี่ยจับบวกกัน หลักหน่วยพยัญชนะตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สี่หลักหน่วยจับบวกกันห้าบวกกับสี่ได้เก้า ก็จะได้เก้านะครับเก้าตัวนี้ นี่เลยครับ บวกไปหนึ่งนะครับ บวกไปหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ ลดไปหนึ่งก็จะเป็นแปด เนี่ยแล้วผลในงวดนั้นนะครับก็ออก เนี่ยก็มีทั้งเด่นเก้านะครับแล้วก็เด่นศูนย์ นั่นเลยครับง่ายๆครับสูตรนี้ลองดูงวดก่อนนะครับที่เป็นสะพานเนาะสองตัวหน้าสองตัวท้าย เนี่ยจับบวกกันเหมือนเดิม ก็ได้เจ็ดตัวนี้บวกไปหนึ่งลดไปหนึ่ง ก็มาเจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับเออนะครับมันบังเอิญไหมครับปกสลากไม่บังเอิญแล้วครับ ทางกองสลากเขาใบ้มาให้แล้วนะครับเหลือแค่เราจะจับไปมันถูกตัวหรือเปล่านะครับเนี่ย เนี่ยลองงวดเนี่ยสวัสดีปีใหม่นะครับ เนี่ยเจ็ดกับสามบวกกันก็ได้ศูนย์บวกไปหนึ่งลดไปหนึ่ง นะก็มาหนึ่งมาเก้าด้วยนะครับ นี่ครับก็มาเรื่อยๆครับถ้า เป็นสองตัวเด่นนะครับมาห้างวดติด นะครับก็มาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็งวดนี้อีก อ่ะนะครับก็ลองดูนะครับเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับก็ยังมา มาเรื่อยๆเรื่อยไปแล้วก็เรื่อยมานะครับ เนี่ยงวดก่อนก็มา ก็อาจจะมีสลับเข้าบนบ้างล่างบ้างนะครับซึ่งมาดูในงวดล่าสุด งวดล่าสุดก็จะเป็น เอ่อนี่นะครับชุมชน ปั๊บ สองตัวหน้าก็จะเป็นชอช้างแล้วก็มอม้าสองตัวท้ายก็จะเป็นรอเรือแล้วก็งองูคำว่าจังหวัดยังไม่เอา นะครับอุ้ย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 อะไรเนี่ยเออมีกบนะครับกบชัยโยด้วยติดมากับเขามาอยู่นะครับอ่ะยังไงเข้าท่าได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับเนาะเออนะครับมีโอกาสจะได้กับเขาหรือเปล่าเนี่ยนานๆกว่าจะหยิบมาได้นะครับเนาะบังเอิญหยิบติดมานะครับบังเอิญก็เลือกตัวนี้นี่แหละครับอยากจะซื้อตัวนี้นะครับพอดีไม่ได้มองครับตัวนี้ก็มาดูทีหลังว่าเออนะครับเป็นกบนี่นานะครับไปดูนะครับกบจะชัยโยหรือกบจะไม่ชัยโยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มารอลุ้นนะครับ เนี่ยก็ชอช้างมอมานะครับบวกกันเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยหลักหน่วยหลักหน่วยก็จะได้ศูนย์ สิบ บวกไปหนึ่งลดไปหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วจะให้ไปเน้นตัวไหนนะครับถ้าอยากจะเน้นเพราะว่า งวดนี้ก็มาล่างนะครับ เนี่ยมาล่าง เนี่ยล่าง สองงวดนี้มาล่างหลักหน่วย อันนี้หนึ่งมาล่างหลักสิบส่วนนี้มาล่างหลักหน่วย ส่วนนี้ก็มาหลักสิบ ส่วนนี้ก็มาในหลักสิบส่วนมากนะครับ ก็มาเท่าๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดนะครับสิบมาสาม ล่างมาสองนะครับส่วนงวดนี้ มาบน มาล่าง ล่างสิบ ล่างหน่วยล่างสิบส่วนมากมาล่างสิบนะครับส่วนมากเนี่ย จะมาในหลักสิบ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง จะจับตัวไหนมาอีกนะครับก็รอดูนะครับรอดูในอีกสูตรนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็ตัวเด่น เด่นนะครับเข้ามา แล้วนะครับสิบสองงวด ใช่ไหมอ่านะครับถ้าใช่นะครับน่าจะใช่ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเออก็จะมีเก้า ศูนย์หนึ่ง ส่วนมากจะมาล่างเยอะเนาะอ่ะ ก็ไปดูในสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองของปกสลาก สำหรับในสูตรที่สองนี้ ลงคลิปนี้นะครับสูตรที่สองก็คือในงวดที่แล้วสูตรนี้เข้าไปสามสิบเก้านะครับแล้วถูกสามสิบเก้านะครับสูตรนี้เข้ามาสามงวดติดแล้วเป็นแปลปกสลากเหมือนกันนะครับคลิปนี้ลงไปเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สำหรับในสูตรนี้ก็คือ เหมือนเดิมนะครับต่อจากสูตรแรกต่อจากสูตรนี้นะครับก็คือ นี่คลิปแรกนะครับต่อจากสูตรนี้เลยตัวเด่นนะครับก็มาจับจากตัวเด่นตัวนี้ นี่เลยครับอ่าเอาของงวดที่แล้ว ก็จะเป็นคำว่าการให้ความช่วยเหลือสองตัวหน้านะครับสองตัวท้ายก็เหมือนเดิม บวกกันก็จะได้เก้านะครับ เก้า แล้วก็จะเป็น แปด อ่าอันนี้เพิ่มมาแปดนะครับ เพราะว่าจะเป็นลดเนาะอ่านะครับ เนี่ย ก็คือตัดไปตัวหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยตัดตัวเด่นไปตัวหนึ่งเพราะว่ามันตัวเด่นนะครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยมันเข้ามาหก ห้างวดติดนะครับเนี่ยสังเกต ว่ามันจะมา เนี่ยมาล่างนะครับแปดเก้าก็มาล่าง เจ็ดหก มาล่าง เก้าศูนย์นะครับ แต่นี้ไปบน แล้วก็งวดนี้แปดเจ็ด นะครับก็มาบนอ่านะครับมาบนมาล่างสลับกัน นะครับสูตรนี้นี่ถ้าจะให้ตัดว่าจะมาบนมาล่างนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะครับว่าจะมาแบบไหนได้บ้าง นะครับมันมา สูตรเขามา งวดที่แล้วมาล่าง ล่างบนด้วย วันนี้มาบน บน ล่างอ่ะก็น่าจะบนนะครับถ้าผมชอบก็น่าจะเป็นบนหรือเปล่านะครับหรือว่าล่างครับซึ่งสูตรนี้ ตัวเด่นก็ได้มาแล้วเนาะอ่านะครับอย่างเช่นในงวดนี้ได้มาแปดกับเก้าแล้วบวกกัน บวกไปหนึ่งก็จะเป็นศูนย์เนาะอ่านะครับซึ่งมันเยอะก็ตัดไปนะครับสูตรนี้ตัดให้น้อยกว่าเดิมปกติก็จะมีเก้าชุดนะครับลองลองตัดให้น้อยเหลือหกชุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เนี่ยเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม นะครับจะเอาเน้นเอาชุดนี้นะครับชุดข้างล่างนี้ นี่นะครับ ส่วนตัวที่จะมาจับก็คือเอาพยัญชนะนะครับข้างหน้าสี่ตัว นี่เลยครับ ก็จะมีกอไก่รอเรือ หอหีบแล้วก็คอควาย นี่ครับกอไก่รอเรือหอหีบคอควายนะครับพยัญชนะสี่ตัวหน้านะครับ กอไก่ศูนย์ หนึ่งรอเรือสาม ห้าหอหีบสี่ หนึ่งคอควายศูนย์ สี่ สำหรับที่จะใช้นะครับก็คือเอาพยัญชนะตัวแรกแล้วก็ตัวที่สามของสี่ตัวหน้า นำเลขท้ายนะครับของพยัญชนะตัวที่สามบวกกับหลักสิบ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ก็จะได้หนึ่ง นำหนึ่งตัวนี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งตัวนี้นะครับ บวกเพิ่มเข้าไปหนึ่งก็จะเป็นสอง เป็นสามนี่ก็ได้แค่นี้หกคู่ผลที่ออก เก้า สาม งวดก่อนนั้น เก้า เจ็ด เจ็ด เก้าอ่ามีศูนย์ เจ็ดมาด้วย งวดก่อนถัดไปอีกนะครับทำแบบเหมือนเดิมเลยครับนี่ก็มาเก้า ห้า งวดก่อนนั้นไปอีกนะครับเนี่ย วันนี้นะครับก็ไม่มานะครับก็หลุดไปเนาะเออนี่นะครับเข้ามาสามงวดติดนะครับ ส่วนงวดก่อนนั้นแหละเข้าไหมนะครับ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์อ่ะก็ยังมาเจ็ดศูนย์เข้าอยู่งวดก่อนครับก่อนไปอีกล่ะ นะครับหกสี่ เก้าสี่ อ่านะครับงวดนี้นะครับก็มาตัวข้างบนเนาะก็จะเป็นตัวรองถ้าเป็นหกคู่นี่ไม่มานะครับถ้าเป็นเก้าคู่นี่ก็มาก็ลองลองนำไปพิจารณาดูนะครับส่วนงวดล่าสุด ก็ตามนี้เลยนะครับ เลขหน้าเลขท้าย เจ็ด กับ สามกับเจ็ดก็จะได้ศูนย์นี่เลยครับ ส่วนตัวที่มาจับพยัญชนะสี่ตัวหน้าก็จะเป็นคำว่าชุมชนเนาะ ชุมชนนะครับชอช้างมอม้านะครับ ตัวที่สามพยัญชนะตัวที่สามหลักหน่วยบวกกับพยัญชนะตัวที่หนึ่งของหลักสิบบวกกันก็จะได้หนึ่ง หนึ่งตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สามหลักหน่วยหลักสิบก็จะเป็นศูนย์กับเก้า แล้ว ผมเน้นให้อยู่นะครับซึ่งมันบังเอิญว่าเนี่ยในงวดนี้นะครับ หลักนี้มันเป็นสามกับเจ็ดเนาะบวกกันก็ได้ศูนย์เลย แล้วก็ไปดูอีก เนี่ยนะครับก็เป็นสามกับเจ็ดเหมือนกัน บวกกันก็ได้ศูนย์เหมือนกันอ่าศูนย์เหมือนกันส่วนมาอันนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แต่ถ้าเด่นๆเนี่ยเนี่ยศูนย์เก้าเนี่ย ถ้าเผื่อไปอีกก็เป็นหนึ่งก็ยังมาหนึ่ง แล้วมันมีอีกนะครับมีอีก มันไม่บังเอิญแล้วครับไม่บังเอิญแล้วครับ ที่มันมาคล้ายกันด้วย เนี่ยในงวด เนี่ยที่ออกหนึ่งห้านะครับ สามเก้าหนึ่งห้านะครับเนี่ยงวด อ่ะงวดเดิมเนี่ยเออนะครับนี่ต้องแผ่นนี้นะครับ นี่นะครับที่เป็นสามเจ็ดเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย งวดบ่อบ่อเกลือสินเทาหรือเปล่านะครับอ่าที่ออกแปดเก้าสามห้าเก้าเนี่ย เนี่ยเหมือนกันเลยบวกกันก็ได้ศูนย์ เนี่ยก็มาในดินเก้านะครับเนี่ยสังเกตว่ามาเก้า เก้าห้าเก้าสามอ่าหรือว่าจะมาเก้าสามอีก เนี่ยในงวดนี้ก็เป็นเจ็ดกับสาม เหมือนกันเลยผลที่ออกก็เป็นเก้าห้าเออเก้าห้าก็มาอีก แล้วก็มาติดห้ามาด้วยติดห้านะครับ งวดนี้มาจะมาห้าห้าเก้านี่มาครับห้าเก้าสาม เด่นๆนะครับห้าเก้าสามก็ลองนำไปจับกันดูเนี่ยส่วนสูตรนี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยที่ผมวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับ ห้าสามห้าเก้าเนาะเออที่มานะครับ ผมว่ามีแน่นอนแล้วครับนี่ผมเขียนนี้ตัวเด่นต้องมานะครับ เดี๋ยวมาจับใส่นี่นะครับเนาะ ตัวเด่นๆนะครับ อันนี้สามงวดติดเข้าสามงวดติด ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามนะครับเป็นตัวเด่นส่วนตัวรองนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม อ่านะครับนี่เลยครับเป็นสูตรที่สองคลิปที่สองที่ผม รวบรวมจับคู่ไว้ให้ลงไปเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สำหรับใน สูตรนี้นะครับในคลิปนี้ผมลงไปให้วันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบกุมภาพันธ์หลายๆท่านก็ยังงงกับ คลิปนี้สูตรนี้นะครับทีแรกผมก็งงนะครับแต่ก็ดูไปดูมานะครับก็ก็งงเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องนะครับผมว่าดีแหละนะครับอะไรที่ได้มายากๆนะครับมักจะอยู่กับเรานานเออแสดงว่าคงจะเป็นสูตรนี้แหละครับที่มาสูตรนี้ก็คือจะเปรียบเทียบนะครับเลขปกสลากของปีที่แล้วกับปีนี้ นะครับ สมไม่ต้องสมมุตินะครับก็คือปีที่แล้วนะครับนี่ ปีที่แล้วกุมภาพันธ์ เนี่ย ปกสลากเป็นเขตนะครับเป็นคำว่าเขต เขตเศรษฐกิจ ก็เป็นขอไข่น่าจะไม่ไม่ชัดเนาะอ่าคำว่าเขตก็จะเป็นสี่ตัวหน้าขอไข่ต่อเต่า สอโซลานะครับแล้วก็รอเรือ นี่นะครับซึ่งผมก็ได้นำนี่ สี่ตัวหน้าขอไข่ต่อเต่าสอโซลารอเรือนะครับ สีพยัญชนะสี่ตัวแรกนะครับสี่ตัวแรกเราก็ต้องเอามาสี่ตัวท้ายอีกนะครับนี่ก็จะเป็นนอนหนู นอนหนูเอาอ่างเอาอ่างกอไก่นะครับภาษาอังกฤษไม่เอานะครับ อ่ะ เนี่ยก็ได้มาสี่ตัวท้าย ส่วนที่จะมาคำนวณมาจับมาบวกกันยังไงก็คือ ดูดีๆนะครับ สี่ตัวหน้าพยัญชนะสี่ตัวหน้านำพยัญชนะตัวที่สามของหลักสิบ นี่นะครับวงตัวนี้ไว้แล้ว แล้วก็มาบวกกับสี่ตัวท้ายพยัญชนะสี่ตัวท้ายพยัญชนะสี่ตัวท้าย พยัญชนะตัวที่สองของสี่ตัวท้ายแล้วก็จะเป็น ในหลักหน่วยอ่าตัวที่สามจะเป็นในหลักสิบอ่านะครับ จับสามกับสามบวกกันได้หก หกบวกสี่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ บวกไปหนึ่งลดไปหนึ่ง ป๊าบป๊าบบวกได้มา ผลที่ออกในงวดนั้นนะครับก็จะเป็น สี่ศูนย์สามเก้าสี่เนี่ยก็มาทั้งเก้าทั้งศูนย์เลย นะครับ เนี่ยแล้วมาดูปี อันนี้ปีหกสามนะครับแล้วมาดูปีหกสี่ ปีหกสี่เนี่ยลองใช้สูตรเดียวกันเลย คำเดียวกันเลย สี่ตัวหน้าอันนี้ก็จะเป็นกอไก่รอเรือหอหีบคอควาย สี่ตัวท้ายก็จะเป็นทอทหารกอไก่ คำว่าอุทกภัยเนาะพอสำเภายอยักษ์เนี่ยก็ลำดับพยัญชนะ เหมือนเดิมเลยนะครับ พยัญชนะตัวที่สามหลักสิบอ่านี่บวกกันก็จะเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามก็จะเป็นแปดได้แปดตัวนี้ บวกไปหนึ่งลดไปหนึ่ง เนี่ยก็ได้เจ็ดแปดเก้า ผลที่ออก เนี่ยก็มาเก้าก็มาตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับเนี่ยในงวดก่อนหน้านี้ก็มานะครับเนี่ย วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ งวดนี้ บวกกันนะครับนำพยัญชนะสีหน้าสีท้ายนะครับเนี่ย เออนะครับคำมันแตกต่างกันแต่มาใช้ในสูตรเดียวกันนี่มันเออก็มาสูตรนะครับก็มาตามสูตร วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สี่ตัวหน้านะครับสี่ตัวท้ายนะครับ เนี่ยผมเอาแถวหนึ่งแถวหนึ่งเป็นสี่ตัวหน้าแถวล่างเป็นพยัญชนะสี่ตัวท้ายของปกสลาก เนี่ยคำอะไรต่างๆนี่แหละนะครับเนี่ย งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็ได้เด่นสี่ห้าหกผลก็ออก สองสองเจ็ดศูนย์หกนะมาล่างนะครับส่วนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสี่ เนี่ย เป็นสะพานชมกวางเนาะเออคำแตกต่างกันเลยนะครับแต่พอกลับมาบวกกันแล้วยังเข้าตัวเด่น ได้ห้าหกเจ็ดก็มาเจ็ดล่างเจ็ดบน แถมยังมาล่างเหมือนกันเลย นะครับเนี่ยอ่ามาล่างเหมือนกัน ในงวดที่แล้วมาล่างวันที่สิบหก มาล่างสิบหก หกสามมาล่างสิบหก หกสี่ ก็มาล่างเหมือนกันแหมบังเอิญไหมครับ แล้วมาเจอในงวดล่าสุด เหมือนเดิมเลยนะครับปกสลากล่าสุด ชุมชน สี่ตัวหน้า ขอไข่ออ่างนอหนูปอปลาสี่ตัวท้าย รอลิงสอเสือทอทหาร นะครับ อ่านะครับของปีที่แล้วตัวนี้ <laughs> ของปีที่แล้วเออนี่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 นะครับ ของปีที่แล้วนะครับก็คือเป็นนะครับเป็น เขตเมืองรอง เนี่ยของปีที่แล้วหนึ่งมีนาคมปีที่แล้วนะครับปีหกสาม สี่ตัวหน้าคำว่าเขื่อนเนาะขอไข่ออ่างนอหนูปอปลา เนี่ยก็ ขอไข่ออ่างนอหนูปอปลา สี่ตัวท้ายนะครับก็จะเป็น โชลสิทธิ์นะครับลอลิงสอเสือทอทหารทอทง เนี่ยก็ตามนั้นนะครับ เนี่ยบวกกันโดยใช้ในสูตรเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยก็ใช้แบบเดิมกันบวกกัน ก็ได้สี่ ห้า หกผลที่ออก งวดนี้มาบนนะครับมาบน ส่วนมากเข้ามาล่างกันหมดเนาะเออนะครับมาเจองวดบนนี้ คิดไม่ออกเลยครับก็มาดูกันนะครับเนี่ยงวดล่าสุด บวกกันได้มาแล้วคำว่าชุมชน นะครับเนี่ยก็ตามนี้นะครับ ตามปกสลาก ได้เด่นสี่ ห้า หก เนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าตัวนี้บวกไปหนึ่งลบไปหนึ่ง สี่ ห้า หก แล้วมาดูว่ามันจะมาเด่นตัวไหนเพราะว่าในปีที่แล้วปีที่แล้วมาบนสูตรนี้มาบน ปีนี้ เปอร์เซ็นต์ถ้ามาเยอะสุดเพราะว่ามันมานะครับตั้งแต่ในวันที่สามสิบเนาะ สามสิบ มาล่างบน วันที่สิบเจ็ด ก็มาล่างบนอีก วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มา ล่างบนอีกเออนะครับ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ มาล่างละทีนี้มาล่างละ ในงวดนี้นะครับอาจจะแตกต่างก็ได้นะครับ อาจจะเป็น เพราะว่ามันมาล่างแล้วนะครับมาล่างทุกงวดแล้วผมว่าน่าจะมาล่างอีกนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะเออนะครับน่าจะมาล่างอีกนะครับนี่ สี่ห้าหกไปจับกับตัวไหนได้บ้างนะครับ นะเอาลงไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ลงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ เด่นนะครับเด่นสามตัว เทียบสูตร ปีนี้ปีที่แล้ว นะครับได้ เด่นสี่ห้าหก นี่แหละครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับคลิปนี้ก็ต่อจากสูตรนี้เลยนะครับ สูตรคลิปลงวันที่ยี่สิบนะครับกุมภาพันธ์ ไปต่อในคลิปนี้ก็จะเป็น ลงนะครับ ในวันที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับสูตรนี้นะครับก็คือต่อจากนะครับสูตรนี้แหละนะครับต่อจากคลิปนี้แหละนะครับต่อ โดยจับตัวเด่นแล้วเนาะจับตัวเด่นได้สี่ ห้า หกต่อไปก็จะมาจับคู่นะครับ ซึ่ง สูตรเนี้ยนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งได้ตัวเด่นมาแล้วเนาะได้ดูตัวเด่นเมื่อกี้แล้ว ตัวที่จะมาจับคู่ก็คือนำ นะครับนำตัวงวดของปีที่แล้ว นะครับนำของปีที่แล้วนั่นแหละนะครับ